ครับกับสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับตัว demo นะครับ วันนี้ผมจัดมาเป็น perk set ดับเครื่องชนนะครับ add-on ก็เป็นเห็นออร่ากับ ละลายไม้ครับ ก็ จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยแล้วกันครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ไอเวน
As you fade away.
มันเห็นตำแหน่งคนแล้วอ่ะ มันไม่ต้องมุดหาคนแล้วก็ได้ อะไรวิ่งต่อเสา ทำ quest เหรอ <laughs> มาถึงก็วิ่งทำ quest ก่อนเลย ว้าว ของจริงเกิน นึกว่าจะกล้าวนแล้วก็ไม่ก็ฉีกไปข้างหน้า ไม่เล่นบ้านเล็กด้วย เย็ดแค่ เชแค่ ตายยากปะ ฟึบ ทั้งคนทั้งไม้ไปดิ คุ้มเลยเนี่ย อิ่มๆ จังหวะนี้ถือว่าสุดจัด หนึ่งคนหนึ่งเครื่องตามคอนเซปต์เกม เซตนี้ผมว่ามันซ้ำโหดนะ ผมไปไล่คนอื่นแล้วกัน ฝากเขาช่วยเลย ไปไล่เครื่องก่อนแล้วกัน อยู่งั้น3คนเลยเหรอ โอเคมีคนปั่นคนเดียว ผมไปไล่คนปั่นนะ นายจะมาทำตัวแบบว่าปั่นหนึ่ง คนอื่นวิ่งเล่นไม่ได้นะ นายต้องไปวิ่งเล่นด้วย โคเด้ <laughs> เอาจริงเดโมแค่มีกันตันไม้แตกก็โกงแล้วนะ เอาจริงอะ คือมันละลายไม้ไวอะ แล้วบางทีอะ มันใช้ตะครุบตีอยู่แล้วด้วยอะ แล้วยิ่งเป็นกันตันโนวันอย่างเงี้ย โอ้โห สุดจัด เมื่อกี้เขาอยู่แถวนี้นะ ผมกระทืบบูนก่อน แล้วเดี๋ยวพอกระทืบบูนเสร็จก็มุดหาออร่าแถวนี้แหละ ก็มุดอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก เนียนหรอ ไม่ต้องจำเป็นต้องเดินหาหรอก เอาจริงอะ มุดหาก็ได้ โอเค เข้ามาในบ้านใหญ่ ไม่มีเสียงหัวใจ งำ งำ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  เมื่อกี้อยู่ตรงนี้คนหนึ่งครับ นึกว่าจะเนียนอยู่ขอบแมป เอ้ย ขอบบ้าน จังหวะนี้ทำได้ดี ไม่เลือกที่จะโดดไปเลย แล้วก็เลือกที่จะไม่พับไม้ด้วย อะไรเนี่ย เมื่อกี้ทำสวยแล้วนะ แต่เอาจริงเมื่อกี้ต้องพับไม้ไปเลยเว้ย เซฟ อุ้ย เชี่ยกระบอด ขนลุกเลย เฮ้ย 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 ถือว่าทำได้ดีนะเมื่อกี้ แต่ว่าแค่แบบจังหวะมันช้าไปนิดนึง <laughs> มันไม่เนียนเพื่อน คืออ่านทันเว้ย เอาจริงถ้าเมื่อกี้ไม่ตายยากนะ เลือกที่จะวนอ่ะ ผมว่ายังไงก็ไม่โดนเว้ย แบบว่า วิ่งออกขวาไปเลยอ่ะ ยังไงก็ไม่โดนแน่นอน พอเลือกที่จะตายยากมันก็เลยโดนตีอ่ะ มันเหมือนมันช้าไปจังหวะหนึ่ง ช่วยแล้ว เดี๋ยวเรามุดไปเลยแล้วกัน คนเจ็บวิ่งเข้าบ้านเล็กเหรอ ไม่ใช่ คนวิ่งเข้าบ้านเล็กไปช่วย แล้วก็บูนแล้วก็ปั่นอย่างเลยตรงเนี้ย ก็ไม่ให้อ่ะ ก็ไม่ให้อ่ะ ไม่ให้เครื่องเนี้ยได้ไหมอ่ะ ง่ำ แล้วดูดิ โห แม่งแบบว่า เดโมแม่งคือตัวแดกไม้แบบ ชั้นเลิศอ่ะ แป๊บเดียวไม้หมดแมปอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยกรงเล็บโคตรยาวอ่ะ ตะคุ่มเหยื่อ ตะคุ่มเหยื่อ เรามาเล่นเกมกันเถอะ อันนี้เขาเรียกว่าเกมแบบว่าใช้ความร่วมมือไง ผมนี่คือระดับคิงดอกจิกแล้ว แบบว่าตัวนี้แก้ผ้ามาเลยเนี่ย โชว์เรือนร่าง กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ ดับฝันมันก่อนครับ ทำลายบูนมันให้มันมาจุดใหม่ เข้ามาวิ่งมาช่วยสองตลอดเลยอะ ความจริงน่าตีใกล้ๆก่อนนะ แล้วก็มาไล่คนนี้ สุดจัด สุดจัด เอาจริงไล่รอบนี้ไม่ได้ ต้องไล่รอบหนึ่งเฮ้ย แต่หลงไฟแบบนี้ก็สวยดิ คนนี้กล้าเล่นเกิน ถ้าไม่หลงไฟนี่คือเป็นจัดเลยนะว่าแก คือวนรอบใหญ่แล้วก็มาวน <coughs> วนรอบใหญ่แล้วก็มาวนรอบเล็ก เมื่อกี้ลิ้นพัน เครื่องระเบิดเหรอ สวยเลยอย่างเงี้ย <laughs> เดินเนียน เขาคิดว่าเราจะเห็นไหม เออ เขาคิดว่าเราเห็นแล้วล่ะ ความจริงเมื่อกี้5เจ็บแล้วต้องวิ่งไปเลยนะตั้งแต่แรกอ่ะ เฮ้ย moonwalk ติด ฮึบฮึบฮึบหลอกหน้าสวยอุ้ยอะไรอ่ะ เอ้าเราเดินไม่ผ่านเหรอเอ้า อะไรอ่ะมันไม่ผ่านได้ไงอ่ะ แต่ยัก ไม่มีสวย แม่งแบบมี hitbox อากาศ หรือมันเป็น hitbox ต้นไม้วะแบบว่าต้นไม้หนึ่งใบ สองใบอย่างเงี้ย ได้แขวนคนตรงเครื่องเลยว้า มุดไปเครื่องบูนครับมันน่าจะไปจุดบูนแล้วก็ ปั่นเครื่องเดิม เฮ้ยไม่ใช่ เขาย้ายที่แล้ว โดด มันไม่ทัน ไลท์เหรอ ชึบเฮ้ยไม่เล่นรอบนี้ด้วยว่ะ เลือกที่จะวิ่งยาวๆ คนนี้ตายแล้วปะ ทำไมเลือกมาเล่นบ้านใหญ่อ่ะ บ้านใหญ่มันถ่วงเวลาดีเหรอ เฮ้ย ของจริงพับแล้วไปเลย <laughs> ไอ้รอบนี้มันทำมาทำไมก็ไม่รู้นะ ผมเป็นเซอร์ผมยังจุกไม่ได้รอบเนี้ย แม่งเล่นยากจัดรอบเนี้ยเดี๋ยวผมแขวนใต้ดินแล้วก็มุดออกไปแล้วกัน มันคิดว่าจะแบบเราต้องไม่แขวนข้างบนเหรอมันเลยมาเล่นข้างล่าง คือแบบว่าคิดผิดแล้วเว้ย สองเครื่องสามคน คนนั้นเจ็บ เขาขึ้นไปทำไมข้างบนปราสาทอะ <laughs> มันชี้เลยอะอะไรไฟฉายอะ ยังไง <laughs> ยืนมอง คือบอกว่ากูไม่จุกแล้วกูไม่มีที่ไปอะไรอย่างเงี้ยเออแขวนกูเถอะ เขาเนียนอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวผมมุดแหละ เขาชอบเนียนอ่ะคนเนี้ยเมื่อกี้ก็แอบใน snowman ไปทีนึงปะ เดี๋ยวมุดกับเสาเลยครับ เห็นแล้วอยู่หลังต้นไม้เมื่อกี้ เฮ้ยปล่อยตายเลยเหรอ รีบไปเป้า เหลือคนละเฟสปะ เฟสสุดท้ายผมว่าโมลิมานี่ว่าผมลืม ตอนนี้โมลิมา ขอยุ่มหัวหน่อย ขอยุ่มหัวหน่อยเร็ว หน้าต่างอยู่รอบนั้น หา การเล่นจัด ฉีกมาเลยเหรอ ไอ้นั่น เดี๋ยวค่อยโมลีแล้วกัน ไปโมลีไอ้นั่นก่อนแล้วค่อยมาโมลีไอ้นี่ จะได้โมลี2คน เฮ้ย ผู้เล่นจิตสัมผัส เจ็ดเค เปิดพิเศษ ยังไง เฮ้ย ไม่เข้าไม้ด้วย วนทิป ของจริงเกิน แล้วฉากต่อไปนี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าเด็กๆที่ต่ำกว่า 18 ปีเอามาเซ็นเซอร์ให้เลยวะ <laughs> ง่า อดดูเลย ภาพอันเร้าใจ ไม่มีหลุมโอ้วางหมดแล้ว เฮ้ย อันนั้นนอนตรงหลุมเลยนี่ว่ะ <laughs> ไปโมลิเลย ขึ้นมาโมลิเลย <laughs> ฉาก jump scare หรือว่าฉาก jump scare นะ มุดหลุมมาแล้วยุ้มหัว จบสวยวะ
I know you told your friend you're not okay.
จบสวยดีอย่าง เงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับ
What's wrong and why you never said you felt that way.
ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับผม
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.